สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วง Junior Talk ครับสัปดาห์นี้ มาอยู่กันที่สนามกอล์ฟสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับครับสนามกอล์ฟที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในภาคอีสานนะครับ นักกอล์ฟเยาวชนที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับเป็นนักกอล์ฟเยาวชนที่มีความสามารถนะครับมีแชมป์หลายรายการนะครับเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นครับเป็นนักกอล์ฟเยาวชนสาวนะครับความน่าสนใจของเธอจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เรามีให้ชมแน่นอนครับใน Junior Talk ครับ HotGolf on ที วี กับ Uncle ปูครับ ครับคุณผู้ชม Junior Talk กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับนักกอล์ฟเยาวชนที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับอยู่กับน้องเบสครับสวัสดีครับเบส
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปรินดาโพกันนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบสอายุ สิบห้า ปี
ตอนนี้เบส เรียนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะ
ขอนแก่นวิทยายนนะครับอายุสิบห้าปีครับเข้าสู่เรื่องกอล์ฟดีกว่าได้ข่าวว่าเป็นนักกอล์ฟเยาวชนฝีมือดีของขอนแก่นนะครับ เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่
สิบ ขวบค่ะ
สิบขวบอ๋อแต่ก็ห้าปีแล้วเนาะ
ห้า ปีแล้ว
โอเคไปยังไงมายังไงครับถึงไปไปเล่นกีฬากอล์ฟได้
ก็วันนั้นรู้สึกพ่อจะพาไปสนามกอล์ฟอะค่ะ
อ่า
แล้วก็จับจับตีตี
ครับ
แล้วก็สักหน่อยก็เลยแบบ พาไปบ่อยบ่อยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
อืม
ก็เลย ลองตีดูก็ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาบังคับหรือเปล่าครับให้เราไปเล่นอืม
ไม่ค่ะ ไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับก็คือเราก็เห็นตีเล่นๆเล่นๆก่อนเล่นๆก่อน
ค่ะ
ชอบ
แล้วก็ไปดูแบบเขาตีใน แอล พี จี เอ อะค่ะ ก็แบบอยากตีบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยากเท่เท่บ้าง
อ่า อยากตีบ้าง โอเคจุดเริ่มต้นก็คือแบบว่า เห็นคุณพ่อ
ค่ะ
ไปกับคุณพ่อ
ค่ะ
เราก็ดูใน แอล พี จี เอ
ค่ะ
ก็เห็นว่าเขาเท่อยากจะตีบ้างอยากจะบ้างใครในสอนกอล์ฟให้เราล่ะครับตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้โปร
มาตอนเริ่มต้นอ่ะตอนเริ่มต้น
ตอนเริ่มต้น ไม่มีค่ะ ก็เป็นพ่อ
อ๋อคุณพ่อก็เหมือนคอยสอนให้อันนี้ทำอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
พอไปได้อย่างเงี้ยค่ะ
พอไปได้ครับ อย่างนี้แล้วมาเริ่มจริงจังตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มจะคิดแบบไปแข่งหรือบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลังจากเล่นประมาณปีกว่าๆค่ะ
ครับ
ก็เริ่มแข่งอะไรอย่างงี้ก็เริ่มให้โปรจับ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ให้โปรจับจำได้ไหมโปรอะไรสอนให้
จำไม่ได้ละ
นานแล้วนะครับมันห้าปีแล้วเนาะเออก็อาจจะมีหลงหลงลืมกันบ้าง
นานแล้ว
แล้วพอไปแข่งครั้งแรกรายการไหนอันนี้ต้องจำได้อยู่แล้วแหละ
ก็ แข่งของสมาคมอะค่ะ เป็นแบบคัด
อืม
ประจำภาคอีสานนะคะ
ครับ แล้วยังไงเอ่ยแล้วผลงานดีไหม
โอ้ ไม่ดีค่ะ ได้แบบรองสุดท้าย
จำสกอร์แรกของตัวเองได้ไหม
ร้อยเจ็ด
อ่าร้อยเจ็ดโอเคครับ
ร้อยเจ็ด
คราวนี้ถามถึงความพอตอนนั้นคิดตั้งใจยังว่าจะงั้นจะเล่นต่อไหมพอครั้งแรกไปแข่งก็ไม่ดีเลย
ก็จะตั้งใจเอาใหม่ค่ะเพราะว่าเรายังเพิ่งเล่นไม่นาน
อืม อ่า
แล้วก็ยังประสบการณ์ไม่ดีเพิ่งไปแข่งครั้งแรก
อืม
ค่ะก็เลยไม่เป็นไรเอาใหม่
อืมอย่างนี้ใช้เวลานานไหมครับแต่ว่าน้องเบสจะเริ่มแบบประสบความสำเร็จเริ่มได้แชมป์บ้างได้อะไรบ้างแล้วเมื่อไหร่ครับที่ที่ไปถึงตรงจุดนั้น
นานค่ะ นาน ได้แชมป์ก็ตอนนั้นก็เริ่มเล่นได้ประมาณสามปีกว่าๆแล้วค่ะ
โอ้โหสามปีกว่าเลยเนาะ
ค่ะ
คือซ้อมซ้อมตลอด
ซ้อมตลอดค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็มีโปรเมที
อืม อ่าโปรเมธีสุทัศน์
เริ่มเริ่มตอนนั้นเลยค่ะก็เลยได้แชมป์
ครับ คือเหมือนว่าโปรเมธีเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล
ใช่ค่ะ
ช่วยดูวงสวิงด้วยดูอะไรเรา
ค่ะ
ก็ดีขึ้นผลงานดีขึ้นไปได้แชมป์
ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ดีขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อืมครับก็เป็นยังเป็นโปรเมธีอยู่เนาะที่ดูให้ต้องทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกเลยครับที่ไปได้แชมป์จำได้ไหมรายการอะไร
ก็สมาคมเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็เป็นภาคคัดภาคจริงๆ
อืม ไพศาล
ค่ะเหมือนเดิม
ที จี เอเนาะ ที จี เอ Cat โอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็สามปีกว่าจะได้ไปถึงระดับนั้น
ค่ะ
นะครับพอได้แชมป์แล้วแล้วงี้เราเกิดกำลังใจขึ้นไหม
ก็เกิดขึ้นค่ะ
อืมก็ซ้อมเยอะขึ้นมากกว่าเดิม
ซ้อมซ้อมเยอะขึ้นค่ะเพราะว่าชนะด้วยสกอร์ไม่ดีไม่พอใจเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืม อืมมันยังไม่พอใจ
ค่ะ
แล้วไปแชมป์รายการใหญ่ๆที่น้องเบสได้มามีอะไรบ้างเอ่ยลองไล่ให้ฟังหน่อยี
ม qualify Junior World ที่ปีที่แล้วได้แชมป์ไป
อืม
ค่ะแล้วก็ปีนี้คัดเอ
และ ครับ
เอเชียแปซิฟิกคัด
อืม
เอไปพม่าค่ะ
ครับ
รอบ qualify
ครับ
ค่ะ
qualify ไป Junior World ปีที่แล้วเราได้ไป
ค่ะ
Junior World ด้วยใช่ครับที่อเมริกา
ค่ะ ปีนี้ก็ได้ไปค่ะไป Exempt แต่ว่าไม่ได้
อ่า
qualify ไป
อ๋อครับครับแล้วแล้วที่บอกเมื่อกี้เอเชียแปซิฟิกที่ปีล่าสุด
ค่ะ
ครับก็ได้อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยที่ qualify ไป
qualify ได้ที่หนึ่งไปค่ะ
อืมครับแล้วก็ไปแข่งที่พม่า
ค่ะแต่ว่าทำผลงานได้ไม่ดีนักได้ที่สอง
อืมอือฮึเห็นได้ข่าวว่าสองวันแรกนำหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนั้น Junior World ค่ะ Junior World
อ๋ออันนั้น Junior World นั่นใช่แล้วครับจำ ได้อยู่ว่าแหมสองวันแรกนำนะครับพลาดเนาะนิดเดียวประสบการณ์
ใช่ค่ะ ค่ะ ตื่นเต้น
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างที่ Junior World คนแบบคนเก่งๆเพียบ
กดดัน คนเก่งๆเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ไปครั้งแรกด้วยเกิดความกดดันมาก
อืม อืม อืมครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะเป็นประสบการณ์
ค่ะ
อนาคตครับเราตั้งเป้ากับกอล์ฟไว้ยังไงบ้างอยากจะเล่นกอล์ฟถึงขั้นไหน
ก็ จะ turn pro
อืม
ภายในสองปีค่ะ
อืมสองปี
สองปี
สองปีก็คิดตอนนี้อายุสิบห้า
สิบห้า
เรียนจบมหกเนาะใช่ไหมประมาณนั้น
ค่ะประมาณมหก
มหกอืมอะไรที่ทำให้เราเล่นกอล์ฟมาถึงทุกวันนี้ครับ
ก็ ด้วยความชอบอะค่ะ
ครับ
ชอบแล้วก็พ่อแม่ทางครอบครัวส่งเสริม
อืมอืม
อยากให้เล่นกอล์ฟเพราะว่ามันได้หลายอย่างค่ะจิตใจสมาธิแล้วก็ใช้สมองในการเล่นกอล์ฟเยอะค่ะในการวางแผน
อืม อืม อืม
ก็ว่าใช้สมาธิมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าเขวก็ไปเหมือนกันนะ
อืม
จิตใจต้องเข้มแข็ง
ครับ แล้วเราได้อะไรกลับกลับมาบ้างจากการที่เราอยู่กับกอล์ฟมาห้าปีแล้ว
ก็ได้ จิตใจเข้มแข็งขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ ความมุ่งมั่นความอดทน
อืม ครับ
ค่ะ
ครอบครัวสนับสนุนก็ให้เล่นกอล์ฟ ยังไงบ้างครับ เต็มที่
เต็มที่เลยค่ะ
อืม มีได้ข่าวมีน้องชายด้วย
ค่ะ
น้องชายก็เล่นกอล์ฟเก่งเหมือนกัน
ค่ะ
ครับอ่าก็เป็นครอบครัวที่เล่นกอล์ฟทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนาะ เวลาไปไหนก็ไปด้วยกันกับน้อง
ไปด้วยกัน
ซ้อมกันไปด้วยกันกัน
ค่ะด้วยกันตลอด
น้องน้องไปแข่งพี่ก็ไปเชียร์ ครับ
ก็บางทีก็แข่งด้วยกันทั้งคู่
อืมแข่งด้วยกันทั้งคู่นะครับ ตรงนี้เราจะเดินเดินหน้าเป็นโปรในอนาคตนะครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นโปรแล้วอะเราไม่ได้เป็นเล่นกอล์ฟเราอยากจะทำอะไร
อยากเป็นผู้พิพากษา
โอ้อย่างนี้ก็ต้อง ตั้งตั้งใจเรียนเลยนะเนี่ยมันพิพากษา
ค่ะ
<laughs> นี้ถามต่อแล้วจะจะเป็นผู้พิพากษาแล้วผลการเรียนเป็นไงบ้างอยู่ขอนแก่นวิทย์ก็ค่อนข้างจะเขาค่อนข้างจะ strict เรื่อง
ค่ะก็
ของการศึกษาเหมือนกัน
ในเทอมที่แล้วคุณก็ทำเกรดดีอยู่ค่ะแต่ว่าปีนี้เริ่มเข้ามาเรียน
อืม
English โปรแกรมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็กำลังปรับตัว
อืม อืมครับ
ค่ะ
แต่ก็ก็คือพยายามแต่ก็ยังไม่ทิ้งทั้งเรียนทั้งกอล์ฟ
ยังไม่ทิ้งค่ะ
ไปด้วยกันได้นะครับ
ไปด้วยกัน
ซ้อมกอล์ฟบ่อยไหมอาทิตย์หนึ่ง
ก็ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะครับ มีเวลาก็มาซ้อมซ้อมที่นี่นะ
ค่ะ
ที่นี่นะครับสิงห์ปาร์คครับ และอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆที่เขา อ่ากำลังคิดว่าจะเล่นหรือไม่เล่นกีฬากอล์ฟดีให้เชิญชวนเข้ามาเล่นกีฬากอล์ฟหน่อย
ค่ะสำหรับคนที่จะเล่นกีฬากอล์ฟนะคะกีฬากอล์ฟนี่ได้ตั้งหลายอย่างได้ทั้งจิตใจสมาธิ แล้วก็ความอดทนในการฝึกซ้อม จะนานหน่อยนะคะกว่าจะแบบ ไปแข่งได้ แชมป์อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งท้อแท้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ครับครับสำหรับวันนี้นะครับอังเคิลปูก็ขอขอบคุณน้องเบสมากนะครับที่มา ร่วมพูดคุยกับช่วง Junior Talk ของเรานะครับ แล้วก็ HotGolf ครับยังมีของที่ระลึกนะครับมอบไปกับน้องเบสนะครับเป็นหนังสือ Thailand Golf Sourcing Guide สองพันสิบสอง นะครับ Directory ที่รวบรวมเกี่ยวกับสนามกอล์ฟทั่วประเทศไว้หมดเลยนะครับมอบให้น้องเบสครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับช่วง Junior Talk ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับว่าผมนะครับจะไปพูดคุยกับนักกอล์ฟเยาวชนคนไหนนะครับแล้วน่าสนใจอย่างไรนะครับติดตามพร้อมๆกันนะครับกับ Junior Talk ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
จบแล้วนะคะสำหรับรายการ HotGolf on ที วี แล้วก็หมดเวลาของฮานอยแล้วด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าฮานอยสัญญาค่ะ ว่าสัปดาห์หน้าและต่อๆไปนะคะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับสนามที่จะสวยงาม มีความท้าทาย มีความน่าค้นหามากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามชมรายการ HotGolf on ที วี ได้ทุกวันอังคาร สามทุ่มถึง สี่ทุ่มนะคะ ทางช่อง at Design Channel ค่ะ แล้วพบกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ